สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆและคุณผู้ชมมา ดูจุดเสี่ยงจุดควรระวังนะครับ บนถนนมิตรภาพ สำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูจุดเสี่ยงจุดระวัง เราจะเริ่มต้นตรงที่ ร้านคูต้อนะครับร้านคูต้อขาเข้ากรุงเทพ ช่วงนี้ก็ถนนยังโอเคยังดีนะครับไปได้เรื่อยๆ เราจะขับไปเรื่อยๆ ผ่านหน้าศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับช่วงนี้ก็ควรระวังให้ดีๆนะครับ หลังจากที่เราผ่านศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีการก่อสร้างนะครับมีงานก่อสร้าง ของกรมทาง เป็นการก่อสร้างทางเข้า ถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับ ที่อยู่ช่วงของ โรงปูนสระบุรีมาหามวกเหล็กนะครับ ช่วงนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับให้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุ เกิดเยอะมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตเมื่อวันที่เจ็ดนะครับวันจันทร์ที่เจ็ด เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านศูนย์การกีฬามาแล้วนะครับ ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมระวังหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทางเริ่มจะแคบแล้วนะครับทางแคบเลนซ้ายทางไม่ดีนะครับมีการก่อสร้าง ทางเข้าถนน เอ็ม หก นะครับมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ยาวไปนะครับช่วงนี้ถนนจะแคบ โปรดระมัดระวังกันนะครับผู้ใช้รถใช้ถนน แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับช่วงนี้ก็ ระมัดระวังกันไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับจะสังเกตว่าฝั่งซ้าย จะมีการซ่อมถนน รถที่วิ่งฝั่งซ้ายก็จะอันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเลนซ้ายไม่ดี หลังจากนั้นเราก็จะยาวไปจนถึงช่วงเทพประธานนะครับที่จะลงเขา นะครับช่วงนี้ก็ถึงเทพประธานที่เป็น จุดพักรถใหญ่นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า ตรงเครื่องบินใหญ่นะครับ ให้ระวัง ถึงช่วงนี้แอดมินก็จะเข้าเลนซ้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะลงเขาช่วงนี้ ถนนช่วงนี้ก็ยังดีอยู่นะครับใช้ได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ให้ ผู้ใช้รถใช้ถนนโปรดระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะมากๆครับ ช่วงนี้ก็ขับยาวกันไปนะครับขับยาวกันไป รถใหญ่ก็ระวังรถเล็กด้วยนะครับ อยู่ซ้ายได้ก็อยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับฝากไว้ฝากไว้ อันนี้ก็คือจุดระวังสำหรับรถใหญ่นะครับ ก่อนที่จะลงเขานะครับให้ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับ ยาวไปยาวไป คุณผู้ชมเคยสงสัยเหมือนกันกับแอดมินไหมครับว่าทำไมถนนประเทศไทยมันถึงต้อง ทำตลอดทั้งวันทั้งปีไม่รู้จักเสร็จเป็นสักทีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ ให้เป็นคำถามนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากไว้ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปใต้ลิงก์ได้นะครับว่าทำไมถนนประเทศไทย ถึงต้องสร้างอยู่ตลอดทั้งปีไม่จบไม่สิ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลงเขานะครับ เลนซ้ายถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับช่วงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางลงเขาช่วงค่ายลูกเสือเพชรรัตน์นะครับ อุบัติเหตุเกิดบ่อย รถเล็กก็อย่าใจร้อนนะครับใช้ความระมัดระวังใจเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ต้องทำใจนะครับเพราะว่าถนนประเทศไทยทำตลอดนะครับคุณผู้ชม เราก็ขับยาวไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าค่ายลูกเสือ เพชรรัตน์นะครับ หลังจากนั้นให้ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ โปรด ชะลอความเร็วนะครับเพราะเราจะถึงจุดเสี่ยง จุดที่กำลังซ่อมแซมถนนอยู่ครับนั่นคือ โรงปูนนะครับ โรงปูนสระบุรีช่วงนี้มีการซ่อมแซมถนน นั่นครับโรงปูนอยู่ข้างหน้าแล้วโปรดชะลอความเร็ว ดูรถเล็กรถใหญ่นะครับซ้ายขวาดูให้ดีต้องใช้สติในการขับรถนะครับช่วงนี้ ขับยาวไปหน้าโรงปูนครับคุณผู้ชม ระวังตรงจุดซ้ายมือนะครับตรงนี้จะเป็นซอยนะครับจะมีรถใหญ่ออกมานะครับให้ระมัดระวังไว้นะครับจะมีรถปูนออกมาซ้ายมือครับ หลังจากนั้นเราก็ยาวไปครับถึงหน้าโรงปูน ตรงทางลงปูนช่วงนี้ ซ่อมแซมถนนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ติดมโหฬารนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ เรามาดูถนนที่ซ่อมแซมใหม่กันนะครับตรงหน้าโรงปูนนะครับตอนนี้เราก็จะเริ่มเบี่ยงเข้าตรงกลางนะครับเพราะว่าข้างหน้าเรารู้แล้วว่า ยังมีการซ่อมแซมถนนอยู่นะครับ จุดเริ่มต้น การซ่อมแซมถนนตอนนี้นะครับคือหน้าศูนย์อีซูซุนะครับซ้ายมือ เริ่มจากสะพานลอยไปเลยนะครับจุดซ่อมแซมถนน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าพระใหญ่นะครับ ตรงหน้าพระใหญ่ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้เราต้องอยู่เลนกลางนะครับเพราะว่าเราจะต้องเบี่ยงขวา เพราะว่าการซ่อมแซมถนนอยู่ ซ้ายมือนะครับหน้าศูนย์อีซูซุ เห็นไหมครับคุณผู้ชมซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนียนกริบนะครับ ยาวไปเราจะมองเห็นหน้าอีซูซุนะครับอีซูซุซ้ายมือท่านผู้ใช้ถนนอยู่ตลอดก็จะรู้ อันนี้เราก็จะเริ่มเบี่ยงขวาแล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายจะมีการตั้งกลวยนะครับ ระมัดระวังให้ดีๆนะครับ นี่คือจุดเสี่ยงจุดหนึ่งของถนนมิตรภาพนะครับช่วงนี้ ท่านผู้เดินทางก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับช่วงนี้ถนนจะถูกบีบเหลือสองเลนนะครับ เครื่องจักรก็จอดอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าเป็นวันธรรมดาหรือว่าช่วงเช้ารถก็ไม่ติดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่าย มโหฬารครับติดเยอะมากๆนะครับช่วงนี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนก็เลือกเวลาเอานะครับว่าจะใช้ถนนเวลาไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการซ่อมแซมยาวไปจนถึงโน่นเลยนะครับตรงยูเทิร์นเกือกม้านะครับ ซ่อมแซมฝั่งซ้าย ยาวไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ ท่านผู้ใช้รถใช้ถนนต้องทำใจไปอีกสักระยะสำหรับการซ่อมแซมถนนตรงจุดนี้นะครับ นี่คือความเสี่ยงนะครับ ที่แอดมินมาบอกเล่าคุณผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับฝั่งซ้ายเลนซ้ายมือก็จะเป็นการรื้อถนนเก่านะครับตอนนี้เราอยู่เลน ทางด่วนข้างในนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับเพื่อจะนำเสนอข่าวสารในการอัปเดต จุดเสี่ยงจุดอันตรายอยู่บนถนนมิตรภาพ ช่วงระหว่างโคราชสระบุรีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณผู้ชม